นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย ถวายทานพระสงฆ์ถวายสังฆทานด้วย
จะได้มา มายังพันเต ภัตตา
มะยังพันอิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหา
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
อัฏฐายะ
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่า
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข
เพื่อความ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ อาทีนี้ถวายสังฆทานทีนี้ อ้าวว่าตามอีกอิมานิมยังพันเต
อิมานิมะยังภันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมา
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากัจเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทีนันจะ
ยาตกานัง
ยาตกานัง
ปิยชนานัง
กาลกตานัง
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 ทีขรตัง
ทีฆรตัง
อัฏฐายะ
อัฏฐายะ
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
สังฆทาน
สังฆทาน
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
้ แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุ
สังฆทาน
รับ สังฆทาน
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข
เพื่อความ
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญ
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้า
พร้อมกันนี้
พร้อมกันนี้
จะได้อุทิศ
จะได้
ส่วนบุญกุศล ที่ได้ตั้งใจ
ที่ได้ตั้งใจ
กระทำแล้วในวันนี
กระทำแล้วในวันนี้
้ ให้แก่บุพการ
ให้แก่
ี มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย วงศาคณาญาติ ปิยชนคนที่รัก ที่ล่วงลับไปแล้วก็ตาม มีชีวิตอยู่ก็ดี ขอจงได้รับ อานิสงส์ผลทานนี้ หากท่านทั้งหลาย มีความทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขแล้ว ก็ขอให้มีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป น้อมจิตน้อมใจ รับอนุโมทนา เอากองบุญกุศลนี้ โดยพร้อมเพรียงกันเถิด สาธุพร้อมกันสาธุ อาทีนี้ภัตตาหารถวายเลย อาคนตักก็ตักเสริมคนถวายอาหารก็ถวายเลยเออ อาช่วยกันช่วยกันเออ
พระอาจารย์
เอานั่งล้อมวงพระละวงหนึ่งเณรสักสามวง เออขยับจะเยื่อนมาเออใครหยิบอาสนะออกท่านขยับเข้ามุม เออ
ต้องไปจัด
เออ เอาเณรนั่งล้อมวงเอาเออ ทำสักสามวงเออทิ้งช่องตรงกลางให้ เอานั่นมาเอาท่านดำเข้ามามานั่งตรงนี้ได้ เออ ชิดๆกันเออ เอาสี่วงก็พอ เออ
ทำงาน
ของเรามันสั้น เวลานั่งอย่างนี้นั่งลำบาก เหมือนคลองเอ็นคลองเอ็นเขากว้าง กว้างมันนั่งได้หมด
นั่งนั่งไกลอาจารย์ไง อาจารย์ อาจารย์ นั่งนั่งกับอาจารย์ไง อาจารย์
น้ำจิ้ม ลองดูน้ำจิ้มอันไหนมันชอบ
อาจารย์ไง
อ่าวันนี้เป็นวันพิเศษนะ ฉันฉันเพลฉลองศรัทธาให้คุณโยมปกติก็มื้อเดียวกันนั่นแหละแต่วันนี้เป็นวันพิเศษ ก็เลยฉลองฉลองศรัทธาให้คณะคุณโยมอุบาสิกายายปราณี และคณะอุบาสกอุบาสิกา ที่มาร่วมกันหลายท่านทีเดียว
ต้มยำนี้ยัง
ลงมาไปทีหลังก็ได้มั้ย
หุ่นนี้ว่างไว้ทั้งขางกลุ่มนี้เราประเคนอย่างว่างทั้งขางที่
เอาแล้วเน้นไปไปไหนกันหมดล่ะ